สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนาง ชาแนล คือเก่าค่ะ มื้อนี้ยายนางสิพามากินสาหร่ายพวงองุ่นพี่น้อง โอ้ย ซื้อมากล่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่
ไม่เยอะว่า
พู้นน่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มันงามคักซะ โอ้ยซวยอยู่พี่น้อง งามคักงามแน่ จิ้มพริกเกลือ
อย่าจิ้มนี่
จิ้มกับพริกเกลือก็ได้ กับอันนี้นี่ก็ได้อะ
น้ำจิ้มที่เขาแถมมา
อืม อืม แซ่บพี่น้อง มันออกจั่งใดดอก เค็มแปร่มแปร่ม เค็มแปร่ม สาหร่ายพวงองุ่นพี่น้อง หลานว่า ยายก็บ่เคยกินเนาะ ยายเราก็สิได้กินนี่ล่ะ
หนูเคยกินตั้งนาน
อืม
ตั้งแต่ไทยเย
สาหร่ายพวงองุ่นว่าซั้น หือ เฮ็ดจั่งใดกินได้แหน่นี่ ยำ
กินอันนี้กินได้ทั้งก้านเลย
จ้ะ
ใช่
กินได้ทั้งพวงเลยเนี่ย
ก้านก็กินได้ก้านจะกรึบ
อืม ยำกรุบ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  อืม พวงงามงาม ครั้งแรกนะยายนาง นางบ่เคยกิน บ้านนอกเนาะ
มันออกมา
<laughs> นอกอีหลี ช่วยๆอยู่ กินพริกเกลือหวานแต่บัด พวงงามเป็นตากิน ยำว่ะ ยำ บีบบักนาวใส่พร้อม <laughs> จ้ะ หือ ซื้อเข้ามาพี่น้องเอ้ย
ดู
ไปเดินงาน พาหลานไปเดินงาน
งาน งานเมลอน
งานเมลอนอยู่หน้าอำเภอ โอ้ย งามคักพี่น้อง พวงมันงามงาม กินเขาไม่มันตะเกียบให้อะ แม่นางบ่ใช้ เอามือ
บ่ใช่ไม่เป็นไร
ใช้มือนี่ล่ะแซ่บ ต้องเอาไปคลุกเคล้าใส่น้ำตาล เพราะรสเค็มมันมีแล้ว
รสเค็มมีแล้วก็ต้องมีรสหวาน
อืม พี่น้อง
มีรสหวานแล้วก็ต้องมีรสเปรี้ยว
อืม งามคัก ยายนางสิลองเอาไปคลุกใส่น้ำตาลใส่บักนาวนิดหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวต้องล้างความไอ้นี่ออกก่อนนิดนึง
คลุกใหม่ คลุกใส่พริกเกลือพริกหยังหน่อยเนาะ พี่น้อง เอามากินลองชิมเบิ่งพอหอมปากหอมคอพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ยายนางแหน่เด้อค่ะ